ตอนนี้เราผ่านด่านตรวจ ตม. มาแล้วนะคะ นั่งรถบัสมาลงที่สถานีสะพานของมาเก๊า แล้วก็ผ่านด่านตรวจที่มาเก๊าเลย ตอนนี้มาถึงมาเก๊ากันแล้ว มาเก๊า มาเก๊า <laughs> ใช้เวลาในการเดินทาง 1 วัน one day night <laughs> เดินทางจากเชียงใหม่มา 2 ชั่วโมง <laughs> เดินทางมาจากเชียงใหม่ อ๋อ this one.
You have luggage, take the elevator.
เออ อยู่นี่เขาเจ้าให้ขึ้นลิฟต์อย่างเดียว ให้เข้าลิฟต์อย่างเดียว บ่ให้ลงบันไดเลื่อน มีกระเป๋า กระเป๋าลาก มาครั้งแรกก็งงอีหลีอะ ก็ถ้าบ่มั่นใจอีหลีก็เดินผิดเดินถูกนะคะ มาเก๊า ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราเข้าสู่มาเก๊ากันแล้วเรียบร้อย กำลังมองหาแท็ก ATM มองหาเงินของฮ่องกงก่อนนะคะ